Real talk real talk
นี่เห็นพวกผมพูดไปเรื่อยนะผมบอกเลยคนนี้พูดไปเรื่อยกว่า
ใช่ครับแต่ว่าหมดแรงพูดแล้วครับ ดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมติดตามอยู่ตลอดครับผมดู ไปเดินตะลงตลาดดูหมดอ่ะ
อ่า
แล้วก็ตัวสูงมากๆอุ้ยดูหมาจะกัดกันอุ้ย
อ่า ตัวไหนกับตัวไหนอ๋อ
อ้าวไอหมีมันจีบกันเองนั่นน่ะดูดิ
อ่า
อุ้ยตายแล้ว
ตายแล้วพี่
ทำ
ออกมาอีก9ตัวแน่เลย
ทำไม ผมมองไปเลยตอนเนี้ย
เหมือนในคลิปรีวิว
ดำ
เพื่อนๆทำ
เอาใส่เสื้อสีดำ
ผมดูไม่สว่างขึ้นเลยพอพี่มาปุ๊บ ดูแบบ
จริง
ตกอับมาก
ตกไฟหรือเปล่าไฟเข้าไฟไม่ถึง
ไฟ
ผมกลายเป็นคนตกอับไปแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวพี่ให้ยุ้ยมาแก้ไฟตรงออฟหน่อยแล้วกัน
นี่คือบินสวัสดีค่ะ
ผมว่าเหมือนกัน
เพิ่มหลอดก็ได้พี่
นี่ต้องบอกก่อนว่าปกติชอบทำอะไรบ้างครับเนี่ย
หนูเหรอคะพี่แน็ก ออกกำลังกายค่ะ
ชอบดูผมนั่งไลฟ์สด ใช่
อืมโอเค
ใช่ครับ
จริงจริง
เมื่อกี้เขาถามผมว่า ผมกินข้าวมื้อแรกกี่โมงผมบอกว่า1
อืม
ทุ่มเขาถามผมนอนกี่โมง
อืม
ผมบอกเกือบ7 โมงเช้าพี่กินข้าวมื้อแรกกี่ทุ่ม
เช้า
กี่โมง
พร้อมๆกัน
แล้วพี่นอนกี่โมง
วนทบรอบ
ทบรอบด้วยก็คือน็อกรอบ
ไม่น่า ไม่น่าจะพร้อมกันกับพี่
นอกรอบ
หนักกว่าผมอีก
อืม บอกว่าเมื่อวานพวกคุณเลิกงานกันตีเท่าไหร่ตี 5ตี 4 ตี
กับผมถึงบ้านตี
5
5
ตี 5ตี 5ตี 4ตี 5ผมนี่คือ7 โมงเช้าเดินยังเจอออฟอยู่เลย
อ่า
ผมยังทำงาน
แหมไม่มึงหลับไปแล้วแล้วมึงก็ตื่นมาอย่า
จนถึงตอนเนี้ย
พี่ดูผมจะกลับเมื่อวานนะมันบอกพี่ฝากปิดไฟด้วยนะ
ครับ อืม
ฝากปิดผ้าม่านให้ผมด้วย
ครับ
ผมรูดปิดให้มันแม่งบอกพี่มันยังมีแสงปิดไม่มิด
เออ
โคตรแย่
เขาจะเบื่อเราหรือเปล่าเนี่ย
เขาไม่เบื่อเขาไม่เบื่อเขาชอบเราเขาชอบฟังเราพูดเรื่อย
นี่ บอยแบนด์
อ่า
เราเป็นบอยแบนด์
คุณเฟิร์นครับใครหล่อสุดครับ
คุณเฟิร์นครับ
โอ้
ดิทีมงานดิ
อาจง
เมโลดี้อ่ะ10 ปีแล้วเนี่ย
เมื่อไหร่when you come and make your song
เมโลดี้อ่ะเมโลดี้อ่ะ
เอาแล้วฮาจองมาโดนเช็คแล้ว ก็เต้า
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ใครอยู่วะ
น่าเก๋อยู่
ทำเพลงกันนะเก่ง ไม่ต้องบอกก่อนว่า การบ้านเมโลดี้เพราะว่าอย่าลืมว่าต้องย้ำเนื้อเมโลดี้เฮ้ฮาจองเมโลดี้
อ่า
กูดเมโลดี้แบบจริง
อ่า
มีค่ะ
ๆมีค่ะมา
นี่ค่ะโอเค
เดือนที่2แล้ว
อ่า อ่า see you วันที่2
โอน
second
Are you eating?
เนาะ
เอ๊ะโอโม
อามา
จริงเหรอ
หมายถึงน้ำยาซักผ้า
อ่า
ใช่
ไม่ใช่ <laughs> อ๋อ
แล้วถ้า
ไม่เข้าใจ
อือ
เนี่ยเมื่อวานเนี่ยถ้าได้เจอผมเมื่อวันสองวันนั้นหน้าผม กำลังดีเลย
ทำไมพี่
กูกลับก็อดข้าวอดน้ำไง
อ่า
นี่กลับมากินเยอะอีกแล้ว
อ่า
แม่งเอ้ย นี่ต้องบอกว่านี่เดี๋ยวคุณออฟเนี่ยเขาแต่งเพลงใหม่ดีมากเลยนะครับ เพลงนี้ผมยอมรับเลยว่าดีสุดตั้งแต่ทำมา
ไอ้เมื่อเพลงเมื่อคืนนะ
ที่เพิ่งอัดเนี่ยกูจะเป็นลมกับไอ้คำ
เอา เมื่อกี้นะ
มันสอนอยู่ 4,000 รอบ
อ่า
สอนอยู่ 4,000 รอบจริงๆคุณรู้ไหมว่าผมสอนอยู่ 4,000 รอบวันนี้ฟ้องตรงนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวไม่มีโอกาสให้ฟ้องวันนี้มีเด็กร้องไห้
อ่า
เออใช่
ไม่ใช่แค่คนเดียวสองคน
ใครคนวะ
นี่
มึงร้องด้วยเลยเหรอ
ไม่ดูหนังเลยร้องไห้
ดูตามดิพี่ตามเนี่ยแดงก่ำอยู่เลยเนี่ย
อ๋อโอเคก็ตกใจหมดเลย วันนี้ มีเด็กร้องไห้นะครับเพราะว่าผมแต่ผมไม่รู้แต่ผมก็
อ่า
เอาผมสอนแบบถูกต้องแล้วกัน
ครับ
มีเด็กร้องไห้มีเด็กร้องไห้เฮ้ยแต่เพลงดีผมเชื่อว่ามันจะออกมาดี อ้าวแล้วเขาจะเบื่อไหมเนี่ยเขาฟังเราคุยเนี่ย
ไม่เบื่อไม่เบื่อเขาฟังเรารู้เรื่องพี่
คือ ดีกว่าเพลงแรก5 เท่าผมให้งี้เลยเพลงนี้ผมให้8
อ่า
เต็ม 10
อ่า
หน้ามึงนี่ภูมิใจจริงๆอ่ะแต่ยอมเพลงนี้ดีจริง
อ่า พี่ อ่าพี่ก็ไปขี้โม้เขา
เฮ้ยแต่ดีจริงอ่ะเพลงนี้
อ่าโอเคโอเค
ดีกว่าเพลงทุกอันอ่ะ
อ่าโอเค
อันนี้เป็นเพลงที่ดีสุดก็คือเพลงของขิงกับผมถ้าสมมุติว่าเพลงน้องเนี่ยถ้าไม่ดัง
นะ อ่า
เพลงนี้ก็แปลว่าดวงเราไม่ดีทั้งหมดทุกคน
อ่าใช่คุณเฟิร์นก็ฟังแล้วคุณเฟิร์นเพราะไหมครับ
เอาคุณเพร์ลฟังที่ไหน อ้าว
พอมากพอมากพี่
อ๋อ
โอเคโอเค
ก้าวดีมากนี่
ผม
yes very good
บอกว่าให้เขามาช่วยสอนมวยไทย
อ่า
ผมก็อยากต่อยมวยเป็น
ไหนมือไหน
ผมบอกว่าเนี่ยขอการคอนี้ครับพี่
เออ มันสอนผมที่ผมเนี่ยอยากเรียนรู้เกี่ยวกับมวยผมต่อยอะไรไม่เป็นเลยอยากแบบต่อยเตะเป็นสอนผมได้ไหมครับ
แขนพี่แท็กโอเคแล้วเหรอคะ
ผมโอเคผมมีมือขวาอยู่สอนผมต่อยกระสอบทรายหรืออะไรหน่อย
อ่า
มันต้องใช้สองฝั่ง
โอ้ไม่ ได้ครับผมเดี๋ยวผมสอนผมสอกก็ได้
อ่า
โอ้ยนี่
อย่างนี้ใช่ไหม
อะไรค่ะ
ของพี่แน็กหมัดตั๊กแตนเลยครับ
มวยไทย
ใช่ผมต่อยไม่เป็นผมอยากฝึกเรียนต่อย
โอเค
ใช่อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ
มวย โอเค อยากต่อยเป็น ต้องมาสอนต้องมาจับแขนผมแม่งผมหันไม่ถูก
อ่า
มีอะไรคะ
ให้ผมจับได้ไหม
และปกติหันยังไงครับ
แมว ต่อยไม่เป็น
อ่า
ตอน แน่ แล้วไปประกอบเพลง3 คนไม่ปกติมึงไม่ทำด้วยล่ะ
อ่า อ๋ออ๋อโอเค
ไอ้ออฟ
อันนี้นี่กี้นี่
อะไรเนี่ยระวังหมัดตั๊กแตนเหรอ
ไม่ใช่เวลา ต่อยมวยมันต้องอย่างนี้ไม่ใช่เหรอคะหันข้าง
รอครับ ได้ครับเดี๋ยวผมจะตั้งใจฝึกนะครับ
อ่า นี่ขนาดสั่งไม่เป็นนะเนี่ย
ถนัดซ้ายหรือถนัดขวาคะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องลองมาช่วยกันหาดูก่อน
อ่าจริงๆผมก็ช่วยหาได้พี่ผมกับเอาก็ช่วยได้
ต้องลองแบบ สอนผมก่อน
ข้างหลังออฟออฟเป็นไรออฟออฟ
น้องกำลัง beatbox อยู่
ไม่ผมกำลังจะเลอออกมา เพราะว่าพี่คิดดูผมกินน้ำอัดลมเข้าไป
วันนี้ออฟคือตั้งขยันทำงานมากต้องบอกว่าผมแบบดูจากนี่เฉยๆนะต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นเด็กเก่งโปรแกรมแต่วันนี้พัฒนาขึ้นไม่ก็ไม่ได้เร็วหรอกว่ะ6 เดือน แต่ว่าก็เก่งอยู่ก็คือปึ๊กปักปึ๊กปัก
พี่ พี่
ดีดี
ตอนที่พี่ นอนหลับ
อืม
พี่ว่าวันหนึ่งมันอัดไปกี่เพลงอะ
อืมรู้ผมว่าไอ้มานะ จึ้งจึ้งแกรก ก็หยิบปึ้มตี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 น่ะน่าจะหลายเพลงอยู่ ตีป้อมมึงอ่ะ อืม อืมเก่งเก่งเก่งสุดยอดเลยอ่ะ
อ่า ใช่
แน่นอน
ให้แต่เพลงนี้ดีจริงยอมยอม
ผมใช้ได้ทุกโปรแกรมอ่ะ
อ่า
เออ
ทุกวันเนี้ย
คุณเฟิร์นก็ร้องเพลงเพราะนะพี่
เดี๋ยวผมรอ mix เพลงเป็นก่อน
พี่ก้าวพี่ก้าวอย่า อย่า
อืม
อย่าค่ะ ดูไม่ได้เลยถามคุณออฟคุณออฟชอบมาดูหนูร้องเพลงบ่อย
อ่า เอาเข้าไปดูร้องเพลงบ่อยเหรอครับ
ผมไปส่องทุกวันเนี่ย
สองทุกวัน
<laughs> อาจองงง
อาจจะงงว่า
อาจองไปทำอะไรกับผมมาเนี่ย
No.
มันดูแบบเรียบๆอ๋อวันนี้เห็นเบสส่งดู today ไซตามะเย่
อ่ะไซตามะใช่ค่ะ
ไซตามะทำอะไร today
ไซตามะแฟนมิค่ะ
อ๋อเมื่อไหร่จะมีออฟ fan meet อ่ะ
อ่า
เมื่อไหร่จะมีออฟ fan meet
เดี๋ยวรอพี่ไซตามะหนีบผมก่อน
แล้วมันจะได้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ฮะ จะได้เกิดขึ้นเมื่อไหร่
น้องเบสพร้อมค่ะ
เดี๋ยวรอ Hey next week off have fan meeting off
ครับ
จริงเหรอ
จริง
ใช่
โอเคเอา
many many FC
เวฟพี่อะไรนะ
ไซตามะ
พี่ไซตามะหนีบผมก่อน
อืม
หนีบผมแล้วก็ไอจะจัดงาน
อ่า you
อืม
meeting เลย
ผม
Next week come okay next week have meeting fan meeting off
ใช่ หรือไม่ก็รอพี่ไซตามะหวีผมได้
อ่า
เอามึงว่าระหว่างพี่ไซตามะผมยาวกับพี่แน็กตัดผมอะไรจะเกิดขึ้นก่อน
ที่ไหนคะ
กูมีลางว่ากูก่อน
ที่ไหน
ผมว่า
คูบอล
จริงๆเนี่ยถ้าอาทิตย์หน้ามันลงได้นั่นแต่ว่าไม่เป็นไรดีอ่ะ ผมไปเช็คงานก่อน
อ่า
ฝากคุยด้วยผมไปเช็คงาน
ได้เลยครับ
ตอนนี้เราสามคนเป็นแบบว่าตัวอย่างที่ดีของเด็กๆด้วย
พี่ดูจบนะ
ดูนั่งเอียนไก่ออฟไปอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจริงๆอ่ะการบ้านนะเดี๋ยวจบปุ๊บคุณต้องไปบอกว่า
พี่ขนลุกไหม
ต้อง มีหลายช็อตที่ขาดอย่างขอดึงช็อตนี้กลับมาหน่อยไออะไรนะให้ทุนการศึกษา
ได้ครับ
ต้องมีกลับมาเดี๋ยวผมไปเช็คงานต่อก่อน
นะครับเดี๋ยวพี่พิมพ์มาที่ผมได้เลย
ไปอยู่ next time อย่าลืมก็ลืมเตือนกัน
ได้ครับได้
ผมไปดูก่อน